สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ช่องทางของเราค่ะ Money and Banking Channel และ Money and Banking Podcast นะคะ วันนี้วันอังคารที่ สิบ ธันวาคมค่ะ เรามีคลิปพิเศษมาฝากกันนะคะ เป็นคลิปพิเศษสำหรับใครหลายๆคนที่ติดตามนะคะ การวิเคราะห์จากนักวิเคราะห์ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ และมี indicator ตัวหนึ่งที่สามารถบ่งบอกถึง flow หรือว่าเงินทุนที่ไหลเข้าในตลาดหุ้น หรือว่าในสินทรัพย์นั้นๆ หรือแม้กระทั่งในหุ้นตัวนั้นๆนะคะ นั่นก็คือตัวที่มีชื่อว่า Smart Money MCDX นั่นเองนะคะ วันนี้ก็เลยจะเอาตัวนี้มาให้รายละเอียดฝากคุณผู้ชมกันเผื่อว่าใครอยากจะลองเอาไปใช้ปรับใช้ดูนะคะ ให้เป็นประโยชน์ต่อการลงทุน ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราดูนะคะ ตัว indicator ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะเลือกใช้ได้อย่างไรนะคะ เอาเป็นว่าเรามาดูวิธีการทำงานก่อน เดี๋ยวแพนจะบอกวิธีนะคะ ในการที่จะเลือกใช้ตัว indicator ตัวนี้กันนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามันมีอยู่สามสีด้วยกัน สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะคะ ให้คุณผู้ชมลองเดาดูนะคะ ในจังหวะพื้นที่สีเขียวนะคะ อันนี้เป็นกราฟที่โชว์ว่าเงินทุนไหลเข้าในตลาดหุ้นไทยมากน้อยแค่ไหนนะคะ กราฟที่โชว์เป็นพื้นที่สีเขียวเนี่ย ให้คุณผู้ชมลองเดาว่าตอนนี้คุณผู้ชมคิดว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยอยู่ในช่วงที่มีการปรับตัวลดลงหรือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นคะ ถ้าใครคิดว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นกดหนึ่ง ใครคิดว่าปรับตัวลดลงกดสองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองเดากันดูนะคะ อ่ะ มาดูชาร์ตกันนะคะ ทำไมมันถึงบอกว่า flow ตัวนี้สามารถบอก flow ได้ คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าจังหวะของสีเขียวเนี่ยมันเป็นจังหวะของการปรับตัวลดลงของดัชนีเห็นไหมคะ ที่ผ่านมาเนี่ยสีเขียว flow ไหลออกนะคะ มันสามารถบ่งบอกได้ว่าตอนนี้มันมี flow ไหลเข้าหรือไหลออกในสินทรัพย์นั้นๆในตลาดหุ้นนั้นๆหรือในตัวหุ้นนั้นๆนะคะ สีเขียวเนี่ยมันเปรียบเสมือนหนึ่งว่ามีคนติดดอยอยู่ยังค้าง position อยู่ยังไม่ได้ขายเลยนะคะ อารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะได้เห็นนะว่าสีเหลืองเนี่ยมันเหมือนเป็น hot money hot money ก็คือเงินที่ไหลเข้ามาแล้วก็เข้ามาเก็งกำไรไหลเข้าไหลออกอย่างรวดเร็วนะคะ ส่วนสีแดงเนี่ยเป็นตัวที่บอกว่ามีเจ้าหรือว่าคนที่เป็นเงินรายใหญ่ไหลเข้ามาสู่ตลาดหุ้นไทย อันนี้จำลองนะคะจากภาพของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะ เราดูได้อย่างไรนะคะ อันนี้เดี๋ยวแพนเข้าไปดูในตัว indicator ตัวนี้นะคะ มันจะมีวิธีการตั้งค่า อันนี้เราไม่ได้สนใจ อ่ะ เราสนใจตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยมันบอกว่าอะไรคะ สีเขียวเป็นพื้นที่แสดงการถือครองของนักลงทุนรายย่อยนะคะ สีเหลืองเป็น hot money ก็คือ flow ที่ไหลเข้ามาเก็งกำไรเข้าๆออกๆเนี่ยแหละค่ะ สีแดงเป็น banker ก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นใครคะ เป็นเจ้ามือที่เขามีอิทธิพลในการผลักดันราคา เวลาที่เขาเข้ามาเขาจะมีอิทธิพลทำให้ตลาดหุ้นปรับตัวสูงขึ้น เห็นได้ชัดเลยนะคะ อันนี้แผ่นกลางให้ดูนะ อันนี้เป็นสีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะคะ คุณผู้ชมจะเริ่มเห็นนะคะว่าการไหลเข้ามาเนี่ยมันจะมีพื้นที่ของรายย่อยที่ถือครองอยู่นะคะ พูดง่ายๆก็คือคนติดดอยนั่นแหละนะคะ แล้วก็เริ่มมีแท่งสีแดงปรากฏขึ้น ในพื้นที่แท่งสีแดงที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันมาพร้อมกับอะไรคะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยที่เริ่มปรับตัวสูงขึ้นเห็นไหมคะ แล้วจังหวะของการปรับตัวลดลงเนี่ยมันก็จะเริ่มเห็นเป็นสีเขียวเห็นไหมคะ จังหวะของสีเขียวเนี่ยก็แสดงว่าตอนนี้เจ้าเริ่มรินขายหรือว่านักลงทุนรายใหญ่เริ่มรินขายออกมานะคะ มันก็จะเป็นจังหวะเดียวกันกับการปรับตัวลดลงของดัชนีนะคะ อธิบายได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ตัว Smart MCDX นะคะ เป็นตัวบ่งบอกถึง Smart Money ก็คือ Flow ที่ไหลเข้าไหลออกเราสามารถจำลองได้นะคะในทุกๆตัวหุ้นอ่าไหนลองให้โปรดิวเซอร์นะคะยกตัวอย่างหุ้นขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะคะ เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้วางแผนดู แล้วก็ดูภาพกันนะคะ จะเห็นได้ว่าการลงทุนเนี่ยนะคะ จะมีภาพของการปรับตัวลดลงหรือเพิ่มขึ้นนะคะ ตามเงินทุนไหลเข้าอ่ายกตัวอย่างเช่น ซี พี โอ นะคะ มันก็สามารถบ่งบอกได้ว่าในช่วงจังหวะเนี้ยเนี่ยเนี่ยจังหวะที่ราคาสูงขึ้นใช่ไหมคะ ก็จะมีคนที่ถือครองอยู่ คนเหล่านี้ยังติดดอยอยู่ และราคาก็ปรับตัวลดลงมาเรื่อยๆ จนในวันหนึ่งนะคะ ราคาเริ่มมีการขยับนะคะ ขยับเพิ่มขึ้น มันก็สะท้อนให้เห็นว่าเนี่ยเริ่มมีโฟลว์ไหลเข้านะคะ จนกระทั่งปรับตัวขึ้นไปในระดับสูงสุด แล้วสีเขียวก็กลับมานะคะ มีอิทธิพลอีกครั้ง และสีแดงก็ปรับตัวลดลง ก็คือมันการเป็นการแสดงออกว่าเนี่ยโฟลว์กำลังไหลออกนะคะ จากตลาดหุ้นนะคะ อันนี้ก็พอจะได้เห็นภาพคร่าวๆนะคะ ว่าเจ้าตัว indicator ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างไร เจ้าตัว Smart Money MCDX เนี่ยมันเป็นตัวบอกเฉยๆนะคะ ว่าตอนนี้ flow เขาไหลเข้ามาซื้อสุทธิในหุ้นตัวนั้นหรือเปล่านะคะ flow ไหลเข้าไหลออกมากน้อยแค่ไหน แต่ไม่ได้บอกนะคะว่าการเคลื่อนไหวนั้นอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีการใช้ตัว indicator ตัวอื่นๆประกอบการตัดสินใจนะคะ มันก็จะทำให้การลงทุนของคุณผู้ชมแม่นยำมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าเราใช้ indicator ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นตัว อี เอ็ม เอ นะคะ หรือว่า moving average exponential นะคะ ซึ่งก็จะบอกว่าราคาย้อนหลังไปเนี่ย โดยค่าเฉลี่ยแล้วเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อเส้นสั้นตัดเส้นยาวขึ้น คุณผู้ชมจะเริ่มเห็นนะคะ วันก็จะมีจังหวะนะคะของการซื้อ เมื่อขึ้นมายืนเหนือเส้นสองร้อยได้นะคะ ก็จะเป็นจุดของการซื้อแล้วก็ลันขึ้นไป มันก็จะมาพร้อมกับเห็นไหมคะ โฟลว์ก็จะไหลเข้า ตัวนี้แหละค่ะ สามารถที่จะบ่งบอกได้ว่า โอเค จังหวะตอนนี้เนี่ย มันมีแรงซื้อเข้ามานะ แล้วก็สามารถที่จะเป็นทิศทางของการถือครองหุ้น ใครมีหุ้นอยู่ถือครอง position ได้นะคะ แล้วไปรอขายทำกำไรเมื่อสีเขียวเริ่มเข้ามามีอิทธิพลใช่ไหมคะ หรืออาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลงมานะคะ ย่อลงมาใกล้เส้น อี เอ็ม เอ ถ้าหากใครเก็งกำไรระยะสั้นที่เส้น อี เอ็ม เอ สักประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ ตรงนี้กำไรพอใจปิดนะคะ หรืออาจจะรอดูว่าเอ๊ะมันจะกลับขึ้นไปทดสอบได้อีกครั้งหรือไม่ ถ้าไม่ได้ก็เริ่มปิด position นะคะ หรือเราก็จะสามารถรอดูได้นะคะว่าเนี่ยจังหวะของราคาหุ้นนั้นๆนะคะ มันสามารถที่จะซื้อหรือขายได้ในจังหวะไหน ตราบใดที่ยังไม่มีแท่งสีแดงนะคะ กลับมาเยือนนะคะ ก็แสดงว่า โฟลว์ เนี่ยยังไม่ไหลเข้า เพราะฉะนั้นให้สังเกตตัวนี้ได้ประกอบกับ indicator ตัวอื่นๆ เพื่อตัดสินใจในการลงทุน อ่ะ ทีนี้พอเรารู้ประโยชน์ของมันแล้วนะคะ เรามาดูวิธีการใช้งานเลือกใช้งานมันดีกว่านะคะ คุณผู้ชมเองเนี่ยมีสตรีมมิ่งใช่ไหมคะ ในตัว แอปพลิเคชันของท่านนะคะ หลายๆโบรกเกอร์เลยก็จะมีวิธีการใช้งานที่ให้มาพร้อมกับ Trading View ซึ่ง Trading View เนี่ยถ้าหากว่าเราใช้นะคะ ในตัวฟรีจะได้ indicator สองตัวด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกตัวนึงขึ้นมา แล้วก็เลือกตัว MCDX วิธีการก็คือพิมพ์แค่ตัวนี้เลยค่ะ MCDX นะคะ แล้วก็เลือกตัวนี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย ให้คุณผู้ชมได้ลองไปใช้งานกันนะคะ อ่ะ นี่ก็เป็นการเรียกว่าเรียนรู้นะคะ จากที่คุณวัดนะคะ ใช้ indicator ตัวนี้ในการที่จะวัดตัวกราฟ หรือว่าความเคลื่อนไหวในรายตัวหุ้นนะคะ จากคลิปก่อนหน้าที่คุณวัดได้มาพูดคุยกันนะคะ แผนก็เลยเอามาอธิบายให้คุณผู้ชมเห็นกันนะคะ ว่าไอ้ตัว MCDX Smart Money เนี่ยมันสามารถใช้งานได้อย่างไรนะคะ จริงๆแล้ววิธีการใช้งานของมันก็จะคล้ายๆกับ อาร์ เอส ไอ ค่ะ ที่บ่งบอกว่าตอนนี้มีแรงซื้อมากหรือน้อยเข้าสู่ช่วง Overbought Oversold แล้วหรือยังนะคะ แต่มันจะเห็นเป็นสีที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถบอก flow หรือว่าเงินทุนที่ไหลเข้าในสินทรัพย์นั้นๆได้นั่นเองค่ะ เอามาฝากไว้ในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้เผื่อคุณผู้ชมเอาไปประยุกต์ใช้กันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ วันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ